อ่าสวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาสอนหาไอพ่นแดงกันนะครับ เนี่ยไอพ่นแดงมันก็จะลักษณะแบบนี้เลย นี่ แล้วก็เป็น ไอพ่นปกติกับไอพ่นแดง ซึ่งข้อแตกต่างง่ายๆคือไอพ่น แดงจะ มีพลังมากกว่าแล้วก็อยู่ได้นานกว่า อ่าเดี๋ยวเราจะมาสอนหากันคืออย่างแรกต้อง เราต้องเอ่อ เจอด่านที่เป็นสีแดง ด้านบน แต่ตรงมุมเอ่อ มุมขวาของจอใช่ไหม ต้องเจอด่าน ที่เป็นรูป สารกัมมันตรังสีตรงนี้ ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องสร้างสร้างเรือ สร้างเรือหรือว่าจะทำยังไงก็ได้ แต่ผมเอ่อสร้างเครื่องบินไว้อยู่แล้ว ซึ่ง สิ่งที่คุณควรมีคือ นี่ อันนี้ ราคา สามร้อยห้าสิบเหรียญ คุณควรมีสิ่งนี้ ติดเอาไว้ แล้วคุณต้องมีเอ่อ เอ่ออยู่ไหนอ่ะเอ่อนี่นี่คุณต้องมีปืนใหญ่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดไว้เดี๋ยว ผมติดไว้ข้างหน้าเลย ใช่ไหม หลังจากนั้น ก็บินไป เผื่อใครยังไม่รู้ คุณควรปรับปุ่มตรงนี้ปรับตรงที่มีติ๊กถูกอะให้มันปิด มันก็จะทำให้ของมัน ตกเหมือนที่ คุณเห็นเมื่อกี้ หรือถ้าคุณมีปัจจัยก็ใช้ ไม่ใช่ปัจจัยสิไขควงถ้าคุณมีไขควงก็ใช้ไขควงก็ได้ เนี่ย แล้วคุณก็บินไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึงด่านนั้น โอ้ยมันช้าแท้ อ่าปรับความเร็วจะเสร็จละ อ่าไม่เร็วขึ้นเฉย อ่านี่ไงเหลือละ เหมือนว่าไอพ่นจะหมดนะ เราก็ไปเรื่อยๆเลย พยายามอย่าให้ปืนใหญ่ที่เราติดไว้พังนะ ถ้ามันพังเราจะต้องกลับมาเริ่มใหม่ โอ้ไฟมันยังตามมาอีก โอ้ผมกลัวปืนใหญ่พังมากเลย เว้ย โอ้ โอ้ นี่นี่พอถึงด่านนี้ ตรงนั้นแหละ เราก็จะยิงปืนใหญ่ใส่เข้าไป ตรงจุดที่มันเป็นรูตรงนั้น ปกติมันจะเอออ่าอย่าละ อ้าวติดแล้ว อ่ะ อ้าว คือเราควรจะยิงปืนใหญ่ใส่ตรงนั้น ปกติมันจะมีไม้กั้นอยู่ ถ้าเรายิงปืนใหญ่ใส่ตรงนั้นแล้ว มันก็จะ อ่ามีให้เก็บ กล่อง แล้วเราก็เข้าไปเก็บเลย มีแค่นี้แหละครับ